รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย สบาย ระบบเติมเงินใหม่จาก ทรูมูฟ เอช
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบเมืองไทยวาไรตี้ก่อนจะเข้ารายการวันนี้ถามก่อนเลยกดไลค์แล้วหรือยัง <laughs> อย่าลืมไปกดไลค์ในแฟนเพจของเราด้วยนะคะรอบเมืองไทยวาไรตี้ค่ะไปพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันได้สัปดาห์นี้ค่ะชวนกลับมาเที่ยวแบบชมธรรมชาติรับลมทะเลค่ะคิดถึงเหมือนกันนะคะกับธรรมชาติเขียวๆแบบนี้หลังจากทำงานเหนื่อยๆก็ออกมาสักสองวันหนึ่งคืนสบายค่ะนอกจากจะสบายใจนะคะยังสบายกระเป๋าด้วยเพราะว่าใกล้กรุงเทพแล้วที่นี่เนี่ยวันนี้ชนจะมาในราคา budget เพียงแค่หกร้อยบาทต่อหนึ่งคืนพร้อมอาหารสามมื้อและกิจกรรมอีกมากมายตอนนี้คุณผู้ชมเริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมล่ะว่าชนมาที่ไหนนะถึงได้ save budget ขนาดนี้ชนอยู่ที่บ้านขุนสมุทรจีนค่ะที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพพอมาถึงแล้วเนี่ยก็ให้นั่งเรือค่ะเข้ามาที่ท่าเรือของบ้านพัก homestay ของคุณแต่ว่าวันนี้ชนจะพักที่ไหนแล้วกิจกรรมที่ชนจะทำในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวติดตามกันให้ดีค่ะตอนนี้ ไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะที่บ้านขุนสมุทรจีนนะคะนอกจากเขาจะมีรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยจากการให้บริการ homestay ในราคาแบบประหยัดแบบเป็นกันเองแล้วก็ยังมีรายได้หลักเลยซึ่งเป็นอาชีพหลักของคนที่นี่ก็คือประมงชายฝั่งหรือว่าประมงพื้นบ้านค่ะวันนี้ชนจะมาสัมผัสวิถีชีวิตของพี่ๆที่บ้านขุนสมุทรจีนกันแล้วชนก็อยู่กับพี่โพค่ะซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้รบกวนนะคะ
ยินดีครับ
พาชลลี่กับคุณผู้ชมเที่ยวบ้านขุนสมุทรจีนกันหน่อย
ได้เลยครับ
มาช่วงเย็นแล้วชนไม่แน่ใจว่ากิจกรรมแรกที่ชนจะได้ทำหรือได้มารู้จักสัมผัสกับพี่ๆที่นี่คือ
ก็อย่างที่เราเห็นข้างหน้านี้เลยครับก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพของประมงชายฝั่งก็คือการแกะหอยนางรมครับ
ค่ะ พี่โพคะอย่างที่เราเห็นพี่เขากำลังทุบหรือว่าแคะหอยอยู่เนี่ยหอยจำนวนที่เราเห็นเนี่ยถือว่าเยอะไหมคะ
ก็ค่อนข้างเยอะครับ ก็อยู่ในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะในวันนี้
อืมแล้วปกติเยอะอย่างนี้ทุกวันไหมคะ
ก็ถ้าเป็นบางช่วงฤดูกาลของเขาครับจะเยอะกว่านี้อีกจะได้หลายตะกร้าเลย
ฤดูกาลของเขานี่คือช่วง
ก็มีตั้งแต่กุมภามีนาเมษาอะไรเป็นต้นไปอะครับ ก็มีอาจจะช่วงหยุดที่เขาเรียกหอยผอมหรือ
อื ม
ช่วงหน้าหนาวอะครับช่วงนั้นจะไม่ไม่ค่อยได้ทำกันเท่าไหร่
อืมอย่างที่เราทุบแล้วแกะออกไปเนี่ยเวลาเราไปขายนี่เอาไปขายที่ไหนอะคะ
ก็หลักๆตอนเนี้ยครับก็คือขายให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในชุมชนแล้วก็ไปทำอาหารใน homestay ด้วย
อืมคืออย่างวันนี้ชลลี่ก็ซื้อไปแล้วก็เอาไปทำได้
ได้ครับได้ก็เป็นในเมนหนึ่งในเมนูของ homestay เราด้วยเหมือนกัน
อืมคือแต่ถ้าใครแบบไม่พออยากจะกินแบบมาเพิ่มนี่ก็คือซื้อไป
ได้เลยครับก็สั่งสดๆจากนี่ไปแล้วก็ไปทำที่ homestay ได้
เดี๋ยวมาคุยกับพี่โพกันต่อหน่อยละกันค่ะอย่างนักท่องเที่ยวอย่างชลลี่ที่เดินทางมาถึงช่วงบ่ายๆเย็นๆแบบนี้เรามีกิจกรรมอะไรทำบ้างแล้วพรุ่งนี้ถ้าชนตื่นมาชนจะได้ทำอะไรบ้างคะ
ครับ ก็ถ้าอย่างมาเย็นๆเนี่ยครับอาจจะทำได้สักหนึ่งกิจกรรมหรือสองกิจกรรมอย่างวันนี้ที่พาไปดูเก็บหอยแกะหอยนางรมอะครับแล้วก็กลางคืน
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวคืนนี้จะพาไปดูจับกุ้งจับกุ้งหรือชาวบ้านเขาเรียกว่าเปิดกุ้งครับคืนนี้ประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่ง
อืม อืมเลอะเลอะเทอะไหมคะ ระหว่างที่เรารอทานข้าวนะคะ แล้วก็ได้ไปเที่ยวเชิงอนุรักษ์มาสักเล็กน้อยแล้ว แล้วก่อนที่เราจะไปลุยในวันพรุ่งนี้แบบเต็มที่เนี่ยชนก็อยากจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวเชิงเกษตรกันบ้างค่ะ อยู่ที่จังหวัดอุทัยธานี ก็น่าจะเป็นช่วงฤดูผลไม้อยู่นะคะ แต่น่าจะเป็นช่วงท้ายๆแล้วล่ะ ล่าสุดเขาก็มีการเปิดตัวผลไม้ไทยนานาชนิดค่ะ ต้อนรับเข้าสู่อาเซียนค่ะ ที่จังหวัดอุทัยธานีแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร สวนผลไม้ในปีนี้ เริ่มให้ผลผลิตออกสู่ท้องตลาด โดยเฉพาะอำเภอลานสัก ซึ่งเป็นพื้นที่สูงมีภูเขาสลับซับซ้อน มีฝนตกชุก ภาครัฐจึงสนับสนุนให้เกษตรกรทดลองปลูก เงาะ ทุเรียน มังคุด ลองกอง ลำไย เพราะจะให้ผลผลิตคุณภาพดี เป็นที่ต้องการของตลาด ซึ่งในขณะนี้ก็กำลังให้ผลผลิตที่งดงามค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ผลไม้ในพื้นที่ เกษตรกรจึงรวมกลุ่มกัน เพิ่มช่องทางการตลาด และต่อยอดเป็นแหล่งศึกษาดูงาน และพัฒนาที่นี่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแห่งใหม่ ต้อนรับก้าวสู่อาเซียนต่อไปค่ะ ก็น่าจะถูกใจนะคะ คนที่ชอบเที่ยวเชิงเกษตรค่ะ แล้วก็คนที่ชอบทานผลไม้ก็ลองไปได้ที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ไม่ต้องไปไกลถึงภาคตะวันออก แต่สัปดาห์นี้อย่างที่บอกว่าขอมาเป็นท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่โพน่าจะเตรียมอาหารในพวกเราพร้อมแล้ว ซึ่งเมนูแต่ละเมนูนะคงหนีไม่พ้นอาหารทะเลค่ะ น่ากินทั้งนั้นเลย
ใช่ครับเดี๋ยวอาจารย์
สมกับการรอคอยเป็นอย่างมากเลยนะคะ มื้อนี้ได้ทานอาหารทะเลจริงๆอันนี้ก็คือเป็นอาหารทะเลฝีมือชาวบ้านใช่ไหมคะพี่พี่โพอืม
ใช่ครับก็วัตถุดิบที่เห็นทั้งหมดนี้ก็คืออยู่ในชุมชนเราทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ
เป็นที่เราเลี้ยงเองแล้วก็เป็นที่ชาวบ้านเราจับได้จากธรรมชาติเลย
อืมอย่างนี้นี่เพิ่งแคะเมื่อกี้ไง <laughs> เราแคะแล้วไม่จะกินทันที
ใช่ครับ
อันนี้หอยอะไรนะคะ
อันนี้เขาเรียกหอยตลับครับก็ชาวบ้านก็เพิ่งจะเก็บมาให้ช่วงเย็นนี้เลย
อืม อืมปลานี่ก็เป็น
ใช่อันนี้ปลาหมอเทศครับจะอยู่ในตระกูลพวกปลานิลแต่อันนี้จะเป็นปลาน้ำเค็ม
อืม โอเคแล้วก็มีป
คูรับปูทะเล
ปูทะเล
ต้มยำกุ้ง
หูยแล้วก็น่ากินมากๆเลย เดี๋ยวได้ลงมือทานอย่างแน่นอน เดี๋ยวต้องมาพูดถึงเรื่องของ homestay กันก่อนละกัน เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนก็อยากจะรู้รายละเอียดของที่นี่
ครับ
ว่าในราคา หกร้อย บาทนี่คือสิ่งที่พวกเราจะได้
ก็เราจะมีที่พักให้ครับหนึ่งคืนเป็นบ้านพักตามแบบธรรมชาติเลยทำจากไม้ไผ่และใบจาก
ค่ะ อืม
ฮะแล้วก็อาหารทะเลสดๆสามมื้อจากในชุมชนเราเลยครับก็มีเมนูอย่างที่เราหลากหลายอย่างที่เราเห็นเนี่ยครับตามฤดูกาลแล้วก็กิจกรรมที่เราจะพาไปทำในชุมชนเราอย่างเช่นไปดูวิถีชีวิต
ค่ะ ค่ะ อะไรนะ
ไปตามสถานที่สำคัญต่าง
แล้วแล้วในแต่ละกิจกรรมไม่มีแบบว่าค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมใช่ไหมคะ
ๆอ่าไม่มีครับก็คือเบ็ดเสร็จทั้งหมดหกร้อยบาท
ค่ะ
ครับ
เพื่อพูดถึง homestay เนี่ยคุณผู้ชมถ้าจะแบบว่าเอยอยากจะสบายไปโรงแรมห้าดาวนี่ไม่ใช่ มันไม่ใช่ feel การมา
ใช่ครับ
feel homestay ต้องเป็นยังไงคะ
ก็ชาวบ้านอยู่แบบไหนกินอะไรนอนยังไงเราต้องทำแบบนั้นฮะ
นั่นแหละคือสิ่งที่เราจะมาสัมผัสกันในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเอาล่ะพูดกันมาพอสมควรแล้ว ลงมือทานได้ยังคะพี่โบ
ได้เลยครับเชิญเลยครับ
อยากกินมากคุณผู้ชมลืมถามไปคำถามหนึ่งแล้วรายได้ที่เราได้มาเนี่ยไปทำอะไรคะ
อ่ารายได้ส่วนหนึ่งจากนักท่องเที่ยวเนี่ยครับเราจะตัดเข้ากองทุนสิ่งแวดล้อมของชุมชนครับ
อ
เพื่อเป็นรายืได้ในการทำเขื่อนการปลูกป่าการอนุรักษ์สัตว์น้ำ
ม ค่ะ
ก็คือเป็นปัญหาของชุมชนแล้วก็เป็นการพัฒนาชุมชนด้วย
แสดงว่านอกจากชนได้มาพักผ่อนแล้วคุณผู้ชมได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้านส่วนหนึ่งที่เรานำมาใช้จ่ายที่นี่ก็จะไปช่วยเหลือชาวบ้านในเรื่องของการอนุรักษ์ด้วย
ใช่ครับทั้งได้เที่ยวแล้วก็ได้ทำประโยชน์ด้วยครับ
สุดยอดมากเอาล่ะตอนนี้ลงมือทานดีกว่าค่ะ ไม่ต้องตกใจค่ะว่าทำไมตอนนี้ชลลี่แปลงร่างเป็นสภาพนี้แล้วนะคะเพราะว่าหลังจากที่เรากินข้าวแล้วเนี่ยเราไปพักผ่อนมาได้ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงค่ะเพราะว่าที่บ้านขุนสมุทรจีนเนี่ยในช่วงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งถึงตีสองเนี่ยนะคะในระหว่างนี้ของฤดูนี้เนี่ยนะคะเราจะไปเก็บกุ้งกันค่ะซึ่งภารกิจนี้นะเป็นภารกิจที่ชนรอคอยมานานแล้วการเก็บกุ้งเนี่ยเขาจะเก็บอย่างไรนะคะแล้วจะมีอะไรสนุกๆกันบ้างเดี๋ยวเรารอติดตามชมกันนะคะ อันนี้เราก็กำลังเก็บกุ้งกันอยู่นะคะคุณผู้ชมทำไมต้องมาเก็บกันตอนนี้ด้วยนะคะ
ก็เราจะทำตามอ่าเราเวลาน้ำขึ้นน้ำลงครับก็คือเราไม่ต้องใช้เครื่องยนต์ไม่ต้องใช้เครื่องดันน้ำก็จะใช้ระบบของน้ำขึ้นน้ำลงตามธรรมชาติครับก็เลยต้อง
ค่ะ
เวลาก็เลยไม่ตรงกันทุกวัน
อ๋ออย่างอย่างถ้าเป็นฤดูนี้เนี่ยก็ต้องเป็นช่วงประมาณตีเที่ยงคืนถึงตีสองใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับหลังเที่ยงคืนไปแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวก็จะประมาณก่อนเที่ยงคืนครับประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มประมาณนั้น
อ๋อ ค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้ที่เราถ่ายกันอยู่นะคะก็ประมาณเกือบตีสามแล้วค่ะที่เรามาเก็บกุ้งกันซึ่งไม่ได้มีแค่กุ้งนะยังมีสัตว์ทะเลชนิดอื่นด้วย
ใช่ครับ
อ่ะ ซึ่งวิธีการเก็บเนี่ย ก็คือเขาใช้หลักของน้ำขึ้นน้ำลงใช่ไหมคะอยากให้พี่โพเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าหลักการเป็นยังไงอะคะ
ใช่ครับ อ่าก็เวลาน้ำทะเลขึ้นนะครับเขาก็จะเปิดจากรับน้ำทะเลเนี่ยเข้าไปไว้ในบ่อในวังกุ้ง
ใช่ไหลข้างนี้อ่ะฮะ
พวกลูกพันธุ์พวกกุ้งพวกปลาอะไรพวกเนี้ยครับก็จะเข้าไปด้วย
ก็จะเข้าไปในคลองของเราที่เราเห็น
อ่าใช่ครับเวลาน้ำทะเลลดเราก็จะเอาตะข่ายตัวเนี้ยครับลงแล้วก็เปิดน้ำออกมา
ก็คือ น้ำก็คือไหลกลับ
ไหลกลับไปสู่ทะเล
เราก็จะเอาตะข่ายเนี่ยค่ะรองไว้พอพวกสัตว์ที่เขาเข้าไปแล้วเขาก็จะออกมาเขาก็จะมาติดกับตะข่ายของเรา
ฮะ ใช่ครับ ใช่ครับก็จะมากองอยู่ที่ตะข่ายแล้วตอน
แล้ว ค่ะ
อ่าเนี่ยครับช่วงนี้เวลานี้เราก็จะมาเก็บมากู้ขึ้น
อ่าฮะ
เพื่อมาคัดแยกเพื่อไปส่งขาย
อือฮะ โอ้โอ้แต่สิ่งที่สนุกที่สุดสำหรับกิจกรรมนี้คืออะไรว้ายปูมันปีนออกมาคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชม คือการจับกุ้งเอ้ยคือการจับปูค่ะปูมันไปไวมาก ทีนี้พูดถึงไซส์ปูนิดนึงชวนเห็นแยกออกมาเป็นแบบสองตะกร้า
ครับ
เราแบ่งไซส์ของปูยังไงล่ะ
ก็จะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่ครับก็คือตัวเล็กเนี่ยเราก็จะปล่อยเลี้ยง
ค่ะ อ่าฮะ
เลี้ยงต่อแต่ถ้าเป็นตัวใหญ่เราก็จะเอามัดแล้วก็ส่งขายครับ
อืม อันนี้ก็เป็นกิจกรรมการเก็บกุ้งนะที่นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่เนี่ยก็สามารถมาทำได้แต่อยากฝากเรื่องของขยะไว้สักนิดนึงเนาะ
ครับ ได้ครับ ฮะก็อย่างขยะที่ทิ้งมาครับคือไม่ว่าจะทิ้งตรงไหนก็ตามวันหนึ่งมันก็ต้องย้อนกลับมาหาตัวเราครับ
อืม
ช่วยกันเก็บตั้งแต่มือเราเลยดีกว่าครับ
สำหรับพรุ่งนี้ค่ะก็ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมีอะไรบ้างคะขออีกที
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปปลูกป่าครับไปงมหอยแครงแล้วก็ไปที่วัดขุนสมุทรจีน
อืม นั่นแหละทั้งหมดนี้เดี๋ยวติดตามกันได้แต่ว่าตอนนี้นะคะเดี๋ยวจับปูใส่กระด้งกันต่อแล้วเดี๋ยวชนไปนอนแล้วเดี๋ยวจะมาเจอกันวันพรุ่งนี้เช้าค่ะ ชาร์จแบตกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตื่นเช้ามาก็สดชื่นมากได้ยินเสียงน้ำเสียงลมเสียงนกตื่นมาแบบนี้แล้วมีความสุขค่ะหลังจากที่เมื่อวานนะคะเราได้รู้จักกับการประมงพื้นบ้านหรือว่าการประมงชายฝั่งไปแล้ววันนี้เดี๋ยวจะพาไปรู้จักศิลปะพื้นบ้านกันบ้างอย่างโบสถ์เก่าแก่ของที่นี่ค่ะจะเป็นโบสถ์ที่อยู่กลางทะเลซึ่งจะเห็นได้เลยนะคะว่าในแต่ละชุมชนของไทยเนี่ยเขาก็จะมีศิลปะพื้นบ้านหรือมีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเหมือนกันที่เชียงใหม่ค่ะลูกของครูดำซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติค่ะเขาก็พยายามที่จะถ่ายทอดนะคะเรื่องของการรำหรือว่าการ สืบทอดกลองสะบัดชัยค่ะซึ่งจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ ถึงแม้ว่าจะสิ้นพ่อครูคำไปกว่าหนึ่งปีแล้วแต่ที่ศูนย์เรียนรู้บ้านกลองสะบัดชัยพ่อครูคำกาไวศิลปินแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สาขาศิลปะการแสดงการแสดงพื้นบ้านกลุ่มลูกศิษย์นำโดยสิบเอกไพรินกาไวซึ่งเป็นลูกชายพ่อครูคำในฐานะประธานศูนย์เรียนรู้บ้านกลองสะบัดชัยยังคงสืบทอดเจตนารมณ์ของพ่อครูคำตั้งกองทุนจัดการเรียนการสอนให้เยาวชนรุ่นหลังได้เรียนรู้โดยมีการสอนกลองสะบัดชัยฟ้อนดาบซึ่งจะสอนฟรีทุกวันอาทิตย์โดยจะมีเด็กเยาวชนไทยมาเรียนตีกลองกันเป็นจำนวนมากและหนึ่งในนั้นยังมีลูกครึ่งชาวต่างชาติสนใจมาเรียนที่นี่ด้วยค่ะ ก็น่าชื่นชมนะคะสำหรับครูไพรินค่ะที่มีเจตนารมณ์ที่ดีในการสืบทอดศิลปะพื้นบ้านอย่างนี้นะคะแล้วก็น่าชื่นชมน้องๆนักเรียนด้วยค่ะที่ใส่ใจอยากจะมาศึกษาหาความรู้แล้วก็สืบทอดนะคะเป็นทายาทที่จะสืบทอดศิลปะพื้นบ้านค่ะงั้นเดี๋ยวตอนนี้ได้เวลาละที่เราจะไปทำกิจกรรมต่อเนื่องกันนะคะและกิจกรรมที่ว่านี้เนี่ยก็คือปลูกป่าชายเลนแล้วก็งมหอยค่ะแต่ก่อนที่จะไปทำเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบกับ สิ่งที่เป็นเหมือนเอกลักษณ์ของที่บ้านขุนสมุทรจีนเลยก็คือโบสถ์วัดค่ะที่อยู่กลางทะเลค่ะ ไปกันเถอะ ระหว่างที่เราจะเดินไปที่วัดขุนสมุทรจีนก็เจอแก๊งพี่ๆจักรยานด้วย
ครับ
สำหรับที่นี่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าชนก็สามารถเอาจักรยานมาปั่นได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ได้ครับก็สามารถปั่นมาจากถนนรถเลยก็ได้ครับเข้ามาในหมู่บ้านหรือจะยกจักรยานใส่เรือแล้วก็เข้ามาปั่นในหมู่บ้านก็ได้ครับมีแล้วแต่ว่าเราอยากจะลุยมากลุยน้อยได้ทั้งสองเส้นทางเลย
อ๋อ โอ้แปลว่ามีเส้นทางเตรียมไว้ให้อยู่แล้วเนาะประมาณสักกี่กิโลอะคะ
ใช่ครับ อ่าถ้าครบรอบก็อยู่ประมาณสักสิบกิโลได้ครับถ้าจากถนนรถเข้ามาที่ชุมชนเลยแต่ถ้ามาปั่นในชุมชนเองก็อยู่ประมาณสี่กิโล
มาถึงตรงนี้จนได้นะคะที่
วันเข้า
บริเวณวัดขุนสมุทรจีนใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ด้านหลังเราก็จะเป็นพระอุโบสถของวัดครับ
ค่ะอยากให้พี่พอเล่าถึงพระอุโบสถหลังนี้ให้ฟังได้ไหมคะเพราะว่าชนอ่านหนังสือมาเขาบอกมีความแปลกอย่างหนึ่งคือว่าอยู่กลางทะเลแต่ชนไม่แน่ใจว่าสาเหตุที่อยู่กลางทะเลนั้นเป็นความจงใจความตั้งใจของคนที่นี่หรือว่าเป็นความบังเอิญทางธรรมชาติคะ
อ่ามันเป็นการทำของธรรมชาติครับเนื่องจาก
อืม
ในชุมชนเนี่ยเกิดปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง ก็คือทำให้มีคลื่นมากัดเซาะชายฝั่งในทุกๆปีจน ช่วงหนึ่งอะครับน้ำทะเลกัดมาถึงที่โบสถ์
อืม
อ่าทางวัดทางชุมชนก็เลยล้อมป้องกันทำเขื่อนป้องกันด้านหน้าไว้เพื่อไม่ให้น้ำทะเลกัดเซาะแต่ตัวชุมชนเองอ่ะย้ายถอยร่นไปเนื่องจากบ้านเป็นไม้เป็นอาคารต่างๆที่สามารถรื้อได้
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่โบสถ์เนี่ยไม่สามารถรื้อได้เราเลยคิดที่จะป้องกัน
อืม
ปัจจุบันจะปัจจุบันนี้การกัดเซาะก็ยังเกิดอยู่มันก็จะเลยวัดเข้าไป
อืม
เราก็เลยล้อมวัดไว้ทั้งหมดปัจจุบันจากวัดที่อยู่ในพื้นดินอ่ะวัดกลายเป็นเกาะที่อยู่ในทะเลครับ
แต่ถ้าถามถึงตัวของพระอุโบสถล่ะคะ ในอนาคตเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะทรุดลงไปมากกว่านี้ไหม
อ่ามีโอกาสครับเนื่องจากเพราะว่าสมุทรปราการมีปัญหาแผ่นดินทรุดอยู่แล้วแล้วบวกกับน้ำที่ทะเลหนุนเข้ามาเนี่ยก็ทำให้พื้นดินมันมันอ่อนตัวลงทำให้โบสถ์มีการยุบตัวด้วยครับ
อืม เมื่อกี้คุยกับพี่โพ พี่โพพูดว่าถ้าเราไม่ปล่อยให้พระอุโบสถหลังเนี้ยแบบทรุดไปตามธรรมชาติเราก็ต้องบูรณะ
ครับ
ได้วางแผนไว้หรือยังคะว่าเราจะทำยังไง
ก็มีการคุยกันแล้วก็มีคนมาเสนอความคิดไว้ครับคือสองแบบก็คือแบบแรกก็คือล้อม ล้อมด้วยกำแพงแล้วก็ เอ่อเพื่อกันน้ำจะเข้าไปในพระอุโบสถเพื่อให้มันโทรมมากกว่าเดิมอะครับคือหยุดกันหยุดแค่นั้น
อืม ก็คือ ให้อยู่ตำแหน่งนี้แต่เหมือนเอาเขาเรียกที่กั้นไปใส่ไว้อ่ะแล้วมันอย่างนี้ดินมันไม่มีผลหรอเพราะมันก็ดินเดียวกัน
ใช่ครับ ใช่ครับเหมือน อ่าเขาที่คุยอะครับเขามีตัวเอ่อพวกสารเคมีอะไรที่ใส่ลงไปในดินแล้วทำให้ดินมันแข็งกลายเป็นดินปกติ
อ๋อ
ครับมันมีเทคนิคอะไรเยอะแยะเลยครับตอนนี้
ค่ะ
อีกวิธีหนึ่งคือการยกยกขึ้นมาทั้งอุโบสถเลยแล้วก็ทำพื้นทำเสาเข็มด้านล่างใหม่แต่วิธีนี้เขาก็ลองคำนวณโครงสร้างดูแล้วคิดว่าอาจจะตัวบัวอาจจะรับไม่ไหวเนื่องจากเหล็กแล้วก็ปูนที่เรามันแช่อยู่ในน้ำทะเลมากๆอะครับมันเปื่อยมันผุแล้วตอนนี้
อืม ค่ะต้องการความช่วยเหลือไหมคะ
อ่าต้องการครับก็คืออยากได้ช่างโดยตรงแล้วก็ คือช่างฝีมือที่ในการทำด้านนี้ด้วยอะครับก็คือเราอยากจะได้ลวดลายแล้วก็เลยเหมือนเดิมแล้วก็อยากจะได้โครงสร้างที่แข็งแรงเหมือนเดิมด้วย
คำถามอีกหนึ่งคำถามว่า แล้วทำไมตั้งแต่ตอนที่เกิดเหตุการณ์ว่ามันเริ่มทรุดเนี่ยค่ะทำไมเราไม่ปล่อยพระอุโบสถให้ให้ทรุดไปเลยทำไมชาวบ้านถึงแบบพยายามที่จะรักษาอยู่ทั้งที่มันดูเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากๆเลยอะ
ใช่ครับถ้าเทียบกับชุมชนคือมันเป็นสิ่งที่ไกลกับชุมชนมากเพราะว่าสิ่งที่เขาทำกับมืออะครับคือชาวบ้านที่นี่สร้างที่โบสถ์หลังนี้กับมือ แบกหินแบกทรายกันด้วยตัวเขาเองครับด้วยความศรัทธาแล้วก็ความรักเขาก็เลยคิดที่จะป้องกันและเก็บรักษาไว้ให้นานที่สุดครับ
มาถึงช่วงสุดท้ายนะคะกับรอบเมืองไทยวาไรตี้ค่ะกับกิจกรรมปลูกป่าชายเลนยังไม่ทันปลูกเลยนะคะมือเราเลอะเรียบร้อยแล้ว
ครับ
<laughs> พัดถลายลงไปแล้วก็ชวนอยู่กับแขกรับเชิญอีกคนหนึ่งค่ะก็คือลุงเชาสวัสดีค่ะ
ครับ
ลุงเชาจะมาเป็นผู้ที่แนะนำนะคะชวนกับคุณผู้ชมในการปลูกป่าชายเลนในวันนี้
ใช่ครับ
สำหรับกิจกรรมนี้เนี่ย เราเริ่มต้นกันยังไงคะ
ก็เดี๋ยวต้นกล้านี่ลุงเขาเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวเราลุยลงไปตรงนี้นิดนึงแต่เราวันนี้คงไม่ต้องไปไกลมากเดี๋ยว
ค่ะ โอเค
เดี๋ยวเราก็ปักระยะห่างก็ประมาณสักห้าสิบถึงสาม ห้าสิบถึงสามสิบเซนต่อต่อต้น
ประมาณหนึ่งฟุตครับประมาณหนึ่งฟุตหนึ่งไม้บรรทัด
อ๋อปักประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ประมาณ ครับครับครึ่งต้นครับ
อ่าประมาณ
อ่ะ
ครึ่งต้น
ครึ่งต้น
วันนี้นะคะชลลี่และคุณผู้ชมค่ะพร้อมแล้วที่จะมาช่วยเหลือชุมชนนี้นี่ <laughs> เป็นส่วนหนึ่งเนาะเป็นส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
อ่ะงั้นเราลงเลยใช่ไหม
ได้เลยครับลุย
กัน
แล้วใช้วิชาตัวเบานิดนิดนิด
นั่นแหละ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 
นิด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  คุณผู้ชมคะตอนนี้เราขยับตัวไปไหนไม่ได้แล้วค่ะ
จมแล้วครับ
สนุกไหม
สนุกค่ะ
อ่า
ลงกันไปถึงครึ่งหนึ่งทุลักทุเลมากนะ
ใช่ครับ อันนี้นี่
<laughs> ชนคิดว่าถ้าเกิดว่าเราได้มาแบบทำแบบนี้กับเพื่อนๆหลายๆคนจะสนุกกว่านี้แน่ๆเลย
ใช่ครับ
เอาวันนี้ขอบคุณลุงชาวมากๆนะคะ
ครับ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 
เดี๋ยวก่อนจะไปทำกิจกรรมต่ออยากให้ลุงชาวฝากถึงคุณผู้ชมที่อยากจะมาปลูกป่าชายเลนค่ะ
ก็ ก็ก็อยากให้สื่อเนี่ยช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยนะฮะเพราะ
ค่ะ
บ้านขุนสมุทรจีนของเราเนี่ยมีท่องที่ท่องเที่ยวหลายหลายที่
อือฮึ
มีมีมีวัดมีศาลเจ้าพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์และโดยเฉพาะเลย เรามาช่วยทำกิจกรรมปลูกป่าที่นี่
ค่ะ
ยินดีต้อนรับครับ
แล้วจะมาเจอลุงเชาด้วย
นั่นแหละ ครับก็มาเจอผมด้วยค่รับ
นี นะคะก็จะมาสอนวิธีการปลูกป่า
ครับยินดีครับ
ครับ
มาหลายคนยิ่งสนุกเชื่อชลลี่เถอะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าจะได้เป็นการช่วยเหลือชุมชนอีกทาง
ใช่
ครับครับ
นึงด้วย
ใช่ครับ
ครับครับ
ใช่ไหม
ได้ทั้งประโยชน์และได้ทั้งความสุขเลย
เย้ คุณผู้ชมหลังจากที่ไปปลูกป่าชายเลนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนจะไปงมหอยค่ะชนอยากแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักกับผู้หญิงคนนี้ค่ะที่มี แรงบันดาลใจและมีส่วนอย่างมากเลยนะคะในการพัฒนาพื้นที่ชุมชนบ้านขุนสมุทรจีนค่ะก็คือผู้ใหญ่บ้านสมรสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จริงๆคนที่นี่เขาเรียกป้าหมอนแต่ชนเรียกผู้ใหญ่นะ <laughs> อย่างแรกเลยค่ะที่ชนอยากทราบคือชนได้เรียนรู้เรื่องของอนุรักษ์มาพอสมควรแล้วแต่ชนสงสัยเรื่องชื่อ
ค่ะค่ะเขาเรียกว่า ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ ค่ะ
ขุนสมุทรจีนชื่อนี้มาจากไหน
คุณ ใช่ ก็ อ่า ป้าอยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิดนะก็
อืม
พอจำความได้อะไรก็ก็เรียกขุนสมุทรจีนแต่ว่าสมัยก่อนคนจีนมาเยอะ
อืม อ๋อ
คนจีนน่ะมาจากแผ่นดินใหญ่น่ะมาขึ้นที่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ค้าขายระหว่างประเทศมั่งอะไรมั่งก็คือพอแต่งงานกับคนที่นี่ก็ไปพาพี่พาน้องมาจนเป็นชุมชนใหญ่โตเลยเรียกว่าแต่แปลกเขาไม่เอาที่ทางทำกินเขาออกทะเลเพราะว่ากุ้งหอยปูปลาทรัพยากรธรรมชาติโอ้โหอุดมสมบูรณ์อะไรขนาดนั้นไม่เอาที่เอาแต่ที่ที่หลวงให้เป็นที่สคหนึ่งตกน้ำหมดแล้วเขาบริจาคทะเลหมด
อืม โอ้โฮ ค่ะอย่างที่เราเห็นว่าร่นลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะจนถึงทุกวันนี้ค่ะแล้วทีนี้เรื่องความเป็นอยู่ล่ะคะอย่างที่บอกว่าคนสมัยก่อนเป็นคนจีนเสียเป็นส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอยู่ในทะเลถ้าเทียบกับอดีตกับปัจจุบันแตกต่างกันไหมเพราะว่าเห็นมีเรื่องของการกัดเซาะหน้าดินมาด้วย
เออ อ่าใช่ ค่ะ อ่า ใช่ใช่ใช่สมัยก่อนเนี่ยมันจะไม่พังขนาดนี้เพราะมันจะมีแหลมมีแหลมแหลมก็จะเป็นพอโผล่ออกจากปากอ่าวก็เป็นแหลมป้อมแหลมป้อมแหลมสิงห์นะคะแล้วก็ไปแหลมใหญ่แหลมยายหมาแต่แหลมมันพังหมดแล้ว
อืม อืม
สมัยก่อนมีแหลมมันจะไม่พังมันก็จะหยุดพังต้นเหตุของการที่แหลมหมดเขาบอกว่าการสร้างเขื่อนต้นน้ำทำให้ตะกอนไม่ไหลลงมาเนี่ยมันก็เป็นสาเหตุให้ว่าพังอย่างเดียวนะคะ
อืม อ๋ออะแล้วอย่างงี้เรามีความสุขเหรอคะผู้ใหญ่เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราอยู่ในพื้นที่ตรงนี้แต่บ้านเราก็โดนกัดเซาะพังไปทุกวันมันมันเหมือนกับว่าเราต้องอยู่ทั้งๆที่รู้ว่าเราจะไม่มีที่อยู่
คือเราก็เราอยู่ไงเราก็ปรับสภาพปรับตัวเองเราเนี่ยพวกเราเนี่ยจะเป็นชนรุ่นสุดท้ายที่จะปกป้องผืนแผ่นดินที่เหลืออยู่มาให้ลูกหลานในอนาคต
ยังไงวันนี้ขอขอบคุณผู้ใหญ่บ้านมากๆนะคะที่ทำให้ชนรู้สึกได้ถึงพลังของคนในชุมชนที่พยายามจะปกป้องผืนแผ่นดินไทยไว้ให้เราทั้งๆที่ไม่ได้คนเป็นเป็นเป็นคนในชุมชนนี้นะ
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
ได้ดูได้มาศึกษาเรียนรู้ได้มารู้จักกับธรรมชาติมากขึ้นขอบคุณผู้ใหญ่มากๆนะคะขอบคุณค่ะ
เออ ค่ะ ค่ะ
ระหว่างรอน้องๆงมหอยนะคะเดี๋ยวชนพาคุณผู้ชมกลับไปที่จังหวัดอุทัยธานีอีกครั้งค่ะเพราะว่าล่าสุดเขาเพิ่งเปิดตัวโครงการธนาคารพืชอาหารสัตว์ไปหมาดๆเลยซึ่งภายในงานก็มีสีสันสนุกๆด้วยค่ะ
ที่จังหวัดอุทัยธานี เปิดโครงการ ธนาคารพืชอาหารสัตว์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อแจกจ่ายกับเกษตรกร ในยามขาดแคลนจากปัญหาภัยแล้ง งานนี้คุณวิสิทธิ์ คูรัตนเวช รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี เป็นประธานเปิดงาน แต่ริบบิ้นดูจะใหญ่ไปนะครับ ตัดยังไงก็ตัดไม่ขาด จนผู้จัดงานต้องจัดให้แบบนี้ จากนั้น ผู้จัดงาน จึงเชิญท่านรองผู้ว่าไปขี่รูปปั้นควายเพื่อถ่ายรูปเป็นที่ระลึก พอถ่ายรูปเสร็จ ต่างคนต่างเดินหนี เออ ทิ้งท่านรองผู้ว่าติดอยู่หลังควายคนเดียว เดือดร้อนผู้จัดงาน ต้องนำบันไดมาให้ท่านรองผู้ว่า ลงมา แม่ ทำกันได้ลงนะครับพี่น้อง
ไม่แปลกใจหรอกค่ะ เพราะว่าท่านรองผู้ว่าน่ารักขนาดนี้ก็เลยโดนแกล้งเป็นธรรมดา ส่วนตอนนี้กลับไปหาหอยต่อดีกว่า
ทุกๆอย่างที่เราทำมาเสร็จก็คือจะมาจบที่กิจกรรมนี้เพราะว่าทั้งเลอะทั้งเปียกก็คือครบทั้งหมดแล้วครับกิจกรรมนี้
<laughs> เพราะอย่างที่เรียกว่ามาบ้านขุนสมุทรจีนแล้วครบจริงๆนะคะ
ใช่
จะให้พี่โพค่ะฝากถึงคุณผู้ชมที่อยากจะเดินทางมาที่นี่ว่ามาได้ยังไงทางไหนบ้างคะ
ก็ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวที่นี่นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ครับทั้งมีทั้ง Facebook ทั้ง ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับมาเที่ยวมาพักผ่อนแล้วเราก็ได้ทำประโยชน์กันด้วยครับที่บ้านขุนสมุทรจีนครับ
อืม จริงอันนี้เห็นด้วยนะคะ มาเที่ยวเพลิดเพลินแล้วก็ได้ช่วยเหลือชุมชนด้วย แล้วก็มาเจอกับน้องๆ แก๊งนี้ด้วย <laughs> เป็นแก๊งสามช่านะ สนุกมากเลยสำหรับวันนี้ชนขอขอบคุณพี่โพแล้วก็พี่ๆที่บ้านขุนสมุทรจีนมากๆเลยนะคะ
ครับยินดีครับ
อยากให้ได้ลองมากันค่ะ มาพักผ่อนเปลี่ยนบรรยากาศกินอาหารทะเลอร่อยนะคะ รับลมแล้วก็ชมธรรมชาติค่ะ ส่วนวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการรอบเมืองไทยวาไรตี้แล้วค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกดไลค์ในแฟนเพจของรอบเมืองไทยวาไรตี้กดยังคะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมก็อย่าลืมไปกดไลค์เพื่อพูดคุยกับเราด้วยนะคะส่วนวันนี้ชลลี่พี่พรและแก๊งสามชาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายยังบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเร็ว